สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูต้มจับฉ่ายหมูสามจั้นนะเจ้า มาดูวัตถุดิบหลักเฮาเลยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นหมูสามจั้นเนาะ ล้างทำความสะอาดหั่นหื้อเรียบร้อยเนาะ อันนี้จะเป๋นสามเกลอนะเจ้า สามเกลอก็จะมีพริกไทยเม็ด กระเทียม แล้วก็ผักป้อมนะเจ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นผักตี้เฮาจะใส่ นี่เจ้า ต้มจับฉ่ายนี่นะ ใส่ผักอะหยังก็ได้นะเจ้า อันนี้คือของตี้เฮามีเนาะ อันนี้จะเป๋นผักกาดขาว กะหล่ำ ฮ่องเต้ กะหล่ำดอก ขึ้นฉ่าย แครอท หัวผักกาดขาวเนาะเจ้าเนาะ แล้วก็อันนี้เป๋นผักกาดกวางตุ้งนะเจ้า ผักกาดดอกของเฮานั่นเองนะเจ้า ปะ ไปดูวิธีก๋านทำกั๋นเลยเจ้า นี่เจ้า ตั้งน้ำมันเนาะ รอน้ำมันหื้อมันเดือดสักกำนะเจ้าเนาะ แล้วก็ใส่สามเกลอลงไปผัดเลย เป๋นบางตี้เปิ้นก็ผัดกับหอมขาวหรือว่ากระเทียมแค่นั้นนะเจ้า อันนี้ของเฮานี่จะเพิ่มกลิ่นหื้อมันหอมขึ้นเนาะ ก็เลยเอามาผัดกับสามเกลอ พอผัดสามเกลอหอมแล้วเนาะ เฮาก็ใส่หมูสามจั้นของเฮาลงไปเลย เนี่ยเจ้า พอเฮาผัดหมูมันแห้มสักหน่อย หรือว่ามันเกรียมสักหน่อยเนาะ เฮาก็ปรุงเครื่องได้เลย ใส่ผงอร่อยลงไปเลย น้ำตาล น้ำตาลบ่ต้องใส่นักเตื้อเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะได้ความหวานจากผัก ผงปรุงรส ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ต่อไปเฮาก็ใส่ผักตี้มันสุกจ๊าลงไปผัดก่อนเนาะ ใส่กะหล่ำดอก แครอท แล้วก็หัวผักกาดขาว หัวผักกาดเฮานี่ หัวไชเท้าเฮานะเจ้า ใส่ลงไป ผัดมันลงไปเลยเจ้า ผัดผสมกั๋นเข้าไปเลย เอาผักตี้มันสุกยากใส่ก่อนเนาะ ต๋อนนี้กึ๊ดว่าหม้อหั้นคงจะบ่ปอเจ้า เปลี่ยนหม้อแล้วเจ้าต๋อนนี้ อ่ะ ต่อไปเฮาก็เอาผักตี้เหลือเฮาใส่ลงไปเลย กาดกวางตุ้ง กาดขาว กะหล่ำนี่นะเจ้า ใส่เข้าไป ฮ่องเต้ ใส่เข้าไปเลยเจ้า เดี๋ยวมันตึงยุบผักนี่นะ เดี๋ยวขึ้นฉ่ายเฮาจะใส่สุดท้ายเลยเนาะ นี่เจ้า ต๋อนนี้ผักเฮาก็ก่อยๆ ยุบไปแล้วเนาะ ตะกี้นี่เต็มหม้ออันหยันเลย นี่เจ้า ต๋อนนี้ผักของเฮาก็หดละ มันสลดลงไปแล้วเจ้า เฮาก็จะใส่น้ำลงไปเลยเจ้า กำนี้ นี่นะเจ้า เฮาก็ใส่น้ำหมอกมันท่วมผักสักหน้อยก็ปอละเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ย น้ำผักมันก็จะออกแหมเนาะ นี่เฮาก็จะตุ๋นทิ้งไว้เลยนะเจ้า ปู๊นนะ 40 นาทีหรือว่าชั่วโมงเนี่ย ยิ่งเปื่อยยิ่งอร่อยนะเจ้า นี่เจ้า ปิดฝาไว้เลยเจ้า ตุ๋นไว้สักเมินๆ หน่อยเนาะ มาดูเลยเจ้า หลังจากตี้เฮาตุ๋นไว้เนาะ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะเจ้า นี่ ต้มจับฉ่ายเฮาเสร็จแล้วนะ ปิดแก๊สได้เลยเจ้ากำนี้ ฉ่ำๆ เลยเจ้า นัวๆ เจ้า นัวๆ ต้มจับฉ่ายหมูสามจั้น นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูต้มจับฉ่ายหมูสามจั้นนะเจ้า กิ๋นอันหน้าหนาวนี่มันตึงเหมาะนะเจ้า มานะเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นเน่อ สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า